ฟังด่วนตอบแทนผลงานสุดยอด ทีมชาติไทยเตรียมต่อสัญญาอิชิอิยาวแฟนบอลชาวไทยเฮกันลั่นๆเอเชียนคัพครั้งนี้บทพิสูจน์ช้างศึกก็สู้เอเชียได้เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้มาอัปเดตเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยครับคุณผู้ชมหลังจากที่โชว์ผลงานได้อย่างสุดยอดในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ รอบแบ่งกลุ่มนะครับ3นัดเก็บได้5แต้มไม่เสียประตูเลยแล้วก็ไร้พ่ายด้วยนะครับทำให้ผ่านเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายเข้าไปเจอกับอุซเบกิสถานในวันที่30มกราคมนี้แน่นอนนะครับโอ้โหทั้งเอเชียทั้งอาเซียนต่างชื่นชมทีมชาติไทย นักฟุตบอลไทยทุกคนตอนนี้เนี่ยกำลังมั่นใจนะครับโชว์ผลงานได้ดีมากๆโอ้โหเล่นได้ดีวิ่งกันกระจุยกระจายขณะที่ทางฝั่งอีกหนึ่งคนที่แฟนบอลชาวไทยก็ชื่นชมกันเยอะมากๆก็คือมาซาทาดะอิชิอินะครับเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นของทีมชาติไทยที่เข้ามายกระดับให้ทีมชาติไทยแข็งแกร่งขึ้นสู้กับเอเชียได้มีระบบการเล่นที่ชัดเจนมากขึ้น แท็กติกวิธีการต่างๆดีมากเห็นได้ชัดเจอกับทีมระดับท็อปเอเชียอย่างซาอุทั้งที่ทีมชาติไทย rotation แต่นักเตะทุกคนก็ตอบโจทย์กับแท็กติกของอิชิอิและเขาเนี่ยรู้จักนักฟุตบอลไทยและเขาตั้งมั่นพาทีมชาติไทยไปให้ได้ไกลที่สุดในเอเชียนคัพนะครับอย่างที่ทราบว่าตอนแรกเนี่ยเราเซ็นสัญญาอิชิอิมาระยะสั้นในการคุมทีมชาติไทยนะครับแต่ล่าสุดนะครับมีการ confirm จากมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำในฐานะผู้จัดการทีมชาติไทยนะครับเขาออกมายืนยันให้แฟนบอลชาวไทยมั่นใจได้เลยว่าอิชิอิจะเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยยาวแน่นอนหลังจากตอนนี้ก็มีข่าวว่าโหมีหลายทีมสนใจในตัวของอิชิอิมากใช่ไหมมาดามแป้งยืนยันชัดเจนเขาบอกว่า เห็นแฟนบอลหลายคนสอบถามเข้ามาจึงอยากพูดตรงนี้เกี่ยวกับอนาคตของมาซาทาดะอิชิอิให้แฟนบอลชาวไทยทุกคนมั่นใจได้เลยว่า ตอนนี้สบายใจได้เลยเขามีการพูดคุยกับอิชิอิไว้แล้วว่าจะมีการเซ็นสัญญายาวกันแน่นอนหลังจากจบทัวร์นาเมนต์เขาบอกว่าตั้งแต่ก่อนที่อิชิมาเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยเขามีความตั้งใจจริงที่อยากจะพัฒนาทีมชาติไทยล่าสุดมีการพูดคุยกันว่าจะมีการต่อสัญญาอิชิอิต่อไปอีก2ปีด้วยกันดังนั้นยืนยันได้เลยว่าอิชิอิจะได้ทำงานทีมชาติไทยเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยแบบยาวแน่นอนเพื่ออยู่สร้างทีมและเพื่อจะพาฟุตบอลไทยไปให้ได้ไกลที่สุดในระดับเอเชียรวมถึงลุ้นไปฟุตบอลโลกและแน่นอนว่าทีมงาน จะพยายามสนับสนุนในการทำงานของอิชิอิอย่างเต็มที่นะครับ นอกจากนี้มาดามแป้งอยากบอกว่าโค้ชอิชิอิเนี่ยได้พูดไว้ว่านอกจากรายการเอเชียนคัพแล้วเนี่ยที่มีโอกาสไปได้ไกลที่สุดแล้ว เขาบอกว่าในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับโควต้า 8.5 ทีมเนี่ยแน่นอนว่าในความเป็นจริงมันยากมาก ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่อิชิอิสัญญาว่าเขาจะพัฒนาทีมชาติไทย และไปสู้กับระดับเอเชียลุ้นไปบอลโลกให้ได้ใกล้เคียงที่สุดหรือไปให้ได้ แล้วก็บอกว่ามาดามแป้งอยากขอบคุณแฟนบอลชาวไทยทุกคน ที่ส่งกำลังใจเชียร์จาก 3 นัดในเอเชียนคัพโอ้โห ต้องยอมแล้วว่ากระแสดีมากและผู้เล่นทุกคนก็สามารถลงไปโชว์ผลงานได้ดี ขอบคุณทุกคนที่แสดงศักยภาพออกมาให้เห็น ขอบคุณที่ทำให้คนไทยมีความสุขและมีความหวังมากขึ้นนะครับ มาดามแป้งยังบอกอีกว่า โอ้โห เชื่อว่าในเกมเสมอซาอุเนี่ยทำให้ แฟนฟุตบอลชาวไทยมีความสุข มากๆ ได้เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพให้เครดิตกับทีมโค้ชอิชิอิและนักฟุตบอลทั้ง 26 คนอย่างเต็มที่และตอนนี้กลับคืนสู่ท็อป 100 ของโลก เป็นครั้งแรกในรอบ 19 ปี แล้วก็กลับสู่เบอร์ 1 อาเซียนได้สำเร็จ ถือว่าทุกคนมอบความสุขให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทย ก็เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมอย่างมาก หลังจากนี้เราจะช่วยพัฒนาทีมชาติไทยกันอย่างต่อเนื่องเดินหน้าต่อนะครับ โอ้โห เป็นข่าวดีของแฟนฟุตบอลชาวไทยอย่างต่อเนื่องนะครับอิชิอิยืนยันชัดเจน จะอยู่คุมทีมชาติไทยต่อยาวๆ เป็นข่าวดีจริงๆ เพราะว่าอิชิอิเพิ่งมาทำทีมชาติไทยได้ไม่นานแต่ยกระดับทีมชาติไทยให้สู้กับระดับเอเชียได้สนุกขนาดนี้ และลุ้นไปได้ไกลที่สุดใน เอเชียนคัพด้วยนะครับ เป็นเรื่องที่สุดยอดมาก โอ้โห เรียกได้ว่าตอนนี้ฟุตบอลไทยกำลังขาขึ้นกำลังพุ่งอย่างมาก เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารที่ channel ต้องซุยนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับมีสัมภาษณ์มาดามแป้งกันด้วยไปฟังกันหน่อยนะครับ
พูดถึงเกมเมื่อคืนหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกครับ
ค่ะก็เมื่อคืนก็เป็นเกมที่แป้งคิดว่านักฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะรวมทั้งสตาฟโค้ชนะคะ โค้ชอิชิทุกคนแล้วก็แฟนบอลชาวไทยเนี่ยน่าจะมีความสุขมาก เพราะว่าเราก็ ไม่เคยเสมอซาอุ ซึ่งเป็นทีมที่ลำดับสูงกว่าเรามากๆของ ranking ของโลกนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเอเชียนคัพคราวนี้นะคะหลังจากเราเปลี่ยนโค้ชเป็นโค้ชอิชิแล้วก็ ครั้งแรกที่ได้เข้าแคมป์ก็มีการพูดคุยกับนักฟุตบอลทุกคนนะคะก็เชื่อว่าเอเชียนคัพเนี่ยเป็นอะไรที่วัดความสามารถของนักฟุตบอลทีมชาติไทยรวมทั้งวัดความสามารถของโค้ชอิชิอย่างแท้จริงนะคะเราเก็บ clean sheet ได้นะคะ ทั้ง 3 เกม เราได้ 5 แต้ม ทำให้เราเข้าสู่รอบ 16 ทีมนะคะเป็นครั้งที่2นะคะของการแข่งขันเอเชียนคัพที่เคยมีขึ้นกับทีมชาติไทยนะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะรอบต่อไปเราจะเจอกับอุซเบกิสถานนะคะซึ่ง ranking โลกสูงมากกว่าเราแต่นาทีนี้แล้วแป้งเชื่อว่าพวกเราก็พร้อมใจที่จะเล่นให้ชนะแล้วก็สิ่งที่น่ายินดีนะคะคือ ranking ของเราเราได้ขึ้นสู่ top 100ของโลกในรอบ 19 ปีแล้วก็ขณะนี้เราได้กลับมาเป็นเบอร์1ของอาเซียนแป้งก็เชื่อว่า ทุกคนนะคะมีความสุขถือว่านักฟุตบอลชุดนี้ก็ได้ ให้ความสุขกับแฟนบอลชาวไทยอย่างแท้จริงแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่แป้งคิดว่าทุกคนเนี่ยแฟนบอลชาวไทยถามเข้ามาแป้งเห็นในคอมเมนต์มากมายก็เรื่องโค้ชอิชินะคะก็อยากจะบอกให้แฟนบอลชาวไทยทุกคนสบายใจได้นะคะว่าตั้งแต่ที่แป้งได้เริ่ม คุยกับโค้ชอิชิอินะคะก็ต้องขอบพระคุณทางท่านนายกสมยศด้วยนะคะที่ท่านก็ให้เกียรตินะคะเนื่องจากวาระของท่านจะหมดลงในเดือนกุมภาพันธ์ท่านจึงไม่สามารถจะเซ็นระยะยาวได้กับโค้ชอิชิแต่ขณะเดียวกันแป้งก็ได้มีการทำสัญญาใจสัญญาสุภาพบุรุษคือได้คุยสัญญาไว้ยาวไว้ตั้งแต่2ปีอยู่แล้วแล้วก็ทำให้โค้ชอิชิและทีมงานมีความมั่นใจได้ว่าจะได้ทำงานต่อยาวอิชิได้มีการพูดกับแป้งว่าเขายังมีความมั่นใจนะคะนอกจากเอเชียนคัพแล้วเขายังมีความมั่นใจว่าสำหรับ Qualify World Cup บอลโลกเขายังมั่นใจว่าเรายังอยู่บนเส้นทางซึ่งแป้งเชื่อว่าเป็นความฝันของทีมในเอเชียเพราะว่าโควต้ามันเปิด8ทีมครึ่งนะคะ ก็ไม่ทราบว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่ว่าแป้งเชื่อว่า ฟุตบอลทีมชาติไทยจะพัฒนาขึ้นให้ดีที่สุดสู้กันต่อไปนะคะ30 มกราคมนะคะ เจอกับอุซเบกิสถาน ranking สูงกว่าเราหลายสิบอันดับแต่นาทีนี้นะคะร่วมใจกันเชียร์ช้างศึกอะไรก็เกิดขึ้นได้ สถิติมีไว้ให้ทำอย่างต่อเนื่องฝากแฟนบอลเชียร์พวกเราด้วยค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวในคลิปนี้ของ Channel ต้องซุยนะครับฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Channel ต้องซุยและก็อย่าลืมติดตามทีมชาติไทยให้กำลังใจทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันอย่างต่อเนื่องลุ้นชนะอุซเบย์เพื่อไปให้ได้ไกลที่สุดในฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายจะแข่งขันกัน 30 มกราคม 6 โมงครึ่งอย่าลืมติดตามรับชมนะครับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วยสวัสดีครับ